สวัสดีทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตของแพทช์ 2.6 กันนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้าง คร่าวๆเนี่ยที่น่าสนใจเลยนะครับก็จะเป็นในทางด้านของพวกบอสใหม่ monster ใหม่ artifact ใหม่อะไรพวกนี้ครับ แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามาในแพทช์ 2.6 ครับ ซึ่งในแพทช์นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก ๆ นะครับในส่วนที่อัปเดตมาเนี่ยแต่ละอย่างนี่โอ้โหน่าตื่นเต้นมาก ๆ กันเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆ อย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100%มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Line Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก UID และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน QR Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน Line รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับที่จะพูดถึงในการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นในทางหน้าของตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยเขามานานมากๆครับอย่างคามิสโตะอายโตะนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของธาตุน้ำแล้วก็ถือดาบเล็ก ส่วน skill ธาตุของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบดาบเป็นดาบน้ำนะครับแล้วก็ทิ้งร่างแยกเอาไว้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถฟันรัวๆอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับโดยการผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเอาไว้กดค้างหรือว่าอะไรนะในการที่แบบ โจมตีชาร์จค้างไว้อย่างนั้น ส่วน ulti เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับฝนของการยูเลยนะครับแต่ว่าเป็นธาตุน้ำนั่นเอง ซึ่งจะแปะน้ำถี่มากๆนะ ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตู้กาชาใหม่กันนะครับซึ่งตู้กาชาใหม่เนี่ยแน่นอนว่าทุก patch เนี่ยก็จะมีตู้กาชา 2 ช่วง ผมจะเรียกกันว่าเฟส1หรือเฟส2นะครับในเฟส1เนี่ยก็จะมีในทางด้านของอายาโตะกับ venti มาพร้อมกันครับผมในวันที่ 29 มีนาคมนะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีอายากะมาตัวเดียวๆเลยนะครับผมในวันที่ 20 เมษายนนั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของ map ใหม่กันบ้างครับ ผมเชื่อว่านี่เป็น map ที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอมากันนานมากๆครับตั้งแต่ patch แรกๆกันเลยทีเดียว นั่นก็คือในส่วนของ map Chasm นั่นเอง เพราะว่าไอ้ map Chasm เนี่ยมันมีชื่อโผล่มาตั้งแต่ในสมัย patch 1.1 กันเลยทีเดียวครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีทฤษฎีต่างๆ นานาครับผมว่าอาจจะเป็นเส้นทางเนี่ยให้เราไปสู่ map ซูเมรุกันก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม มันก็แค่เป็นโซนสุดท้ายของประเทศลีเย่นั่นเองครับ โดย map นี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของเหมืองขนาดใหญ่ครับผม ซึ่งในนี้เนี่ยก็กำลังรอให้นักเดินทางอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปสำรวจกันอยู่ น่าสนใจมากๆจริงๆ เรามาพูดถึงอาวุธใหม่กันบ้างครับ กับฮารันเกปะคุปัตสึถ้าผมอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะแม่งอ่านยากชิบหายเลยนะครับ ใครอ่านถูกเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน โดยไอ้ดาบนี้เนี่ยครับจะโผล่มาในตู้กาชาของเฟสแรกนะครับผมหรือว่ามาพร้อมกับตัวของคามิสโตะอายาโตะนั่นเองก็คือเป็นดาบประจำตัวของอายาโตะนั่นแหละครับซึ่งไอ้ดาบนี้เนี่ยจะมี stat เป็นพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 608 หน่วยครับแล้วก็มีอัตราคริอยู่ที่ 33.1%ส่วนความสามารถพิเศษของอาวุธเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะเพราะงั้นเนี่ยผมจะขอไม่พูดถึงในส่วนนี้ก็แล้วกันครับและแน่นอนครับผมในเมื่อตัวละครมาแล้ว quest ประจำตัวก็ต้องมาด้วยนะครับผมกับ story quest ของอายาโตะนะครับหรือว่า quest ประจำตัวของอายาโตะนั่นเอง ซึ่งใน patch นี้เนี่ยก็จะมีแค่ quest ตัวของ story quest เนี่ยของอายาโตะแค่ตัวเดียวนั่นแหละครับ มาต่อในส่วนของกิจกรรมใหม่ใน patch นี้กันบ้างนะครับ ใน patch นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 กิจกรรมนะครับหรือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันมี 7 หรือว่ามันจะมีกิจกรรมประจำ patch เนี่ยซึ่งไอตัวของกิจกรรมประจำ patch เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีลูกเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็น quest ย่อยในกิจกรรม patch อีกทีนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยที่ผมเห็นมาก็จะมีทั้งหมด 7 กิจกรรมครับโดยกิจกรรมแรกนี่ก็จะเป็นกิจกรรมถ่ายรูป กิจกรรมที่2เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสร้างป้อม กิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องปัดป้องดาบของซามูไรพเนจร แล้วก็กิจกรรมที่4เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เอาไว้แต่งกระถางต้นไม้ กิจกรรมที่5เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะนั่งแบบว่าปรุงยาหรือว่านั่งเราเป็นหมอยานั่นแหละ แล้วก็กิจกรรมที่6ครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะได้ต่อสู้กันใน dungeon ส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่7เนี่ยที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมก็คือกิจกรรมถ่ายรูปอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมโอ้ยเคียลิ้นพันชิบหายนะครับกิจกรรมเต็มไปหมดเลย และในแผ่นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ quest เทพเจ้าเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละ ซึ่งในเรื่องหลักเนี่ยจะพาเราไปเจอกับ Dainsleif อีกรอบนะครับผมใน map Chasm นั่นเอง ในส่วนต่อมาเนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของ monster ใหม่ที่มาใน patch 2.6 กันบ้างนะครับ โดย monster ใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวครับที่ผมนับได้นะใน preview โดยตัวแรกเนี่ยครับผมจะเป็นในส่วนของ Rune Serpent ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ monster นะครับผมจะเป็นบอส ซึ่งตัวของ Rune Serpent เนี่ยในเลเวล 90 ครับผมนะจะมี HP หรือว่าจะมีเลือดอยู่ที่ 593,605 แล้วก็จะมี ATK อยู่ที่ 11,419 หน่วยนั่นเอง ส่วนมอนตัวต่อมานะครับผมจะเป็นมอนประเภทแบบมอนตัวเล็กนะครับผมก็คือนิ่มๆ อารมณ์แบบพวกฮิริชูนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Floating Mobius นะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยผมว่าแม่งน่ารำคาญแน่ๆครับเพราะว่ามันบินได้แต่ว่าน้องน่ารักนะ โดยที่ไอตัวนี้เนี่ยครับผมนะจะมีเลือดอยู่ที่ 37,100 ในเลเวล 90 นะ แล้วก็มี Attack อยู่ที่ 3,426 ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Wild Cutter จริงๆ แล้วชื่อมันยาวกว่านี้มากครับผมนะ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมอนใหญ่ ซึ่งมอนใหญ่เนี่ยมันคืออะไรก็ประมาณแบบว่าพวกฮิริชูตัวใหญ่ พวก ฟาตุย พวกนั้นเนี่ยก็จะนับเป็นมอนใหญ่ครับผม โดยเลือดเนี่ยครับจะอยู่ที่ 259,702 แล้วก็ Attack อยู่ที่ 9,516 ในเลเวล 90 นะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงในส่วนของ Artifact ใหม่กันบ้างนะครับผม Artifact ใหม่เนี่ยจะถูกเพิ่มมาทั้งหมด 2 เซตนะครับ ซึ่งไอ Artifact ทั้ง 2 เซตเนี่ยจะอยู่ใน dungeon ของ Chasm นั่นเอง ซึ่ง Artifact ชิ้นแรกที่ผมจะพูดถึงก่อนเลยก็คือตัวของ Vermilion Hereafter Artifact ชิ้นนี้นะครับผมนะจะมีความสามารถโดยการเมื่อกดใช้ ulti ครับผมจะได้รับ ATK 8%เป็นเวลาทั้งหมด 16 วิครับ แล้วถ้าเลือดของตัวละครเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆครับผมเราจะสามารถได้ ATK 10%สูงสุด 4 stack ในทุกๆ 0.8 วิครับ ส่วนอีก artifact หนึ่งเนี่ยจะมีชื่อว่า Echo of an Offering นะครับ artifact นี้เนี่ยก็คือมีความสามารถโดยการเมื่อโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาส 36%ครับผมที่การโจมตีปกติจะแรงขึ้น 70%จาก ATK buff เนี่ยจะหายไป 0.05 วิหลังจากที่เราโจมตีปกติโดนศัตรูไปครับ และถ้าเกิดว่า buff มันไม่ติดเนี่ยไอโอกาส 36%ก็จะเพิ่มเรื่อยๆครับผม โดยจะเพิ่มไป 20%ทุก 0.2 วินั่นเอง และสุดท้ายครับผมที่ถูกอัปเดตเข้ามาในแพทช์ 2.6 เนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงระบบต่างๆในเกมนะครับผมที่ทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วย รวมถึงระบบไฟฉายในเกมด้วยนะ ซึ่งผมจะขอทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วย trailer ของแพทช์ 2.6 กันแล้วกันครับผม
Wow, it's so beautiful here! So many things I've never seen before.
Aren't you two even a little curious about what interesting things you might see at the festival?
A signed first edition is going to become quite the collectible. I've got to get my hands on a copy.
I've been here since last night so I could buy a figurine.
Arataki Numero Uno Itto challenge you to an all-out, no-holds-barred, anything goes duel. Ah!
But it fails to fulfill the most crucial element: inspiration.
<laughs> In that case, we'll need to order more dishes.
Greetings. Ayaka has mentioned you on numerous occasions. Delighted to make your acquaintance. I am head of the Kamisato clan, Kamisato Ayato. Cascade! Mind the deluge. Everything's in place and they've taken the bait. Now to start reeling them in.
If my suspicions regarding the portal network are correct, then the fact that there is a portal leading here tells us that the Abyss Order has their eyes on this location.
Once the Hilichurls go in, they never emerge again. Everyone's driving themselves crazy worrying about it.
Maybe whatever's going on in the chasm really is connected to the Abyss Order. A whole city that's floating in the air! Upside down?
More than one kind of strange power exists here, that it's highly likely that even as we speak, the Abyss Order is watching our every move.
Huh? What's this?
Conversation's over. Brace yourselves.
Meddling fool! Encumber us no more!
Find a way to stop that thing!
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า